คุณผู้ฟังเคยสงสัยกันไหมคะ เวลาเราดูละครพีเรียด โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับสมัยอยุธยา หรืออาจจะสุโขทัยเนี่ย เอ๊ะ บรรพบุรุษเราเขาพูดคุยกันแบบในละครที่เราเห็นจริง ๆ หรือเปล่า คือมีคนตั้งกระทู้ถามในพันทิปเหมือนกันนะคะว่าสำเนียงที่ได้ยินในละครนะคะที่มันจะเนิบๆช้าๆชัดๆหน่อย อันนั้นคือของจริงเลย หรือว่าเป็นแค่การตีความของผู้จัดละครกันแน่ แล้วภาษาแต่ละถิ่นตอนนั้นมันต่างกันไหมคะ วันนี้นะคะ เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันดูค่ะว่า จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์เท่าที่มี หรือข้อมูลทางภาษาศาสตร์เนี่ยเรารู้อะไรกันบ้างเกี่ยวกับภาษาพูดแล้วก็สำเนียงของคนสยามเมื่อหลายร้อยปีก่อน เอาละค่ะ มาลองแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่า ภาษาของชาวสยามในอดีตเป็นยังไงกันแน่คำถามแรกเลยที่หลายคนคงอยากจะรู้ก็คือเรื่องสำเนียงนี้แหละค่ะ คนอยุธยาเขาพูดเหมือนคนกรุงเทพอย่างเราๆทุกวันนี้ไหมคะ
จากหลักฐานแล้วก็ข้อสันนิษฐานนะครับ ส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าไม่น่าจะเหมือนเสียทีเดียวนะครับ มีแนวโน้มว่าสำเนียงของคนอยุธยาสมัยนั้น น่าจะออกไปทางเหน่อมากกว่าสำเนียงที่เราเรียกว่าภาษากลางหรือภาษาทางการ แบบกรุงเทพที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ครับ
หรอคะ เหน่อเลยเหรอคะ อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ ถือเป็นประเด็นแรกที่เราต้องปักหมุดไว้เลยนะคะว่า ภูมิทัศน์ทางเสียงของอยุธยาอาจจะต่างจากปัจจุบันมาก อาจจะไม่ได้เสียงใสๆแบบผู้ประกาศข่าว แต่เป็นสำเนียงที่อาจจะเหน่อกว่า แล้วแนวคิดเรื่องความเหน่อนี่มันมาจากไหนหรอคะ พอจะมีหลักฐานอะไรชี้ไปทางนั้นบ้างไหม
ครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นการอนุมานจากพวกศิลปะการแสดงชั้นสูงของอยุธยาเองนะครับ อย่างเช่นโขนหรือละครในที่เขาแสดงกันในราชสำนักนะครับ ซึ่งการแสดงพวกนี้มักจะมีขนบมีธรรมเนียมในการใช้สำเนียงเฉพาะ ที่บางทีเราก็เรียกว่าสำเนียงในวัง หรือสำเนียงชาววัง
อ๋อค่ะ ค่ะ
การออกเสียงแบบนี้แหละครับ อาจจะเป็นการพยายามรักษารูปแบบการออกเสียงที่มันเก่าแก่กว่าเอาไว้ หรืออาจจะเป็นลักษณะทางศิลปะที่พัฒนาต่อยอดมาจากภาษาพูดจริง ๆ ในยุคนั้นก็ได้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือเราดูจากร่องรอยในศิลปะการแสดง แต่ก็อดสงสัยไม่ได้นะคะว่าไอ้สำเนียงชาววังที่ว่าเนี่ย มันเป็นสำเนียงที่คนทั่วไปเขาพูดกันจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่รูปแบบที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อการแสดงโดยเฉพาะอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ ความแน่ใจตรงนี้มันมีแค่ไหนคะ
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือต้องยอมรับตรงๆว่าเราคงฟันธงแบบ100%ไม่ได้หรอกครับ เพราะเราไม่มี time machine ไม่มีเครื่องอัดเสียงย้อนไปยุคนั้นได้นะ แต่ว่าแนวคิดเรื่องสำเนียงเหน่อหรือที่มันแตกต่างจากปัจจุบันเนี่ย มันก็ไม่ได้มาจากแค่เรื่องการแสดงอย่างเดียวนะครับ ยังมีการศึกษาเปรียบเทียบกับสำเนียงท้องถิ่นในบางภูมิภาคปัจจุบันด้วย
อ๋อค่ะ
ที่เชื่อกันว่าอาจจะยังคงรักษาลักษณะบางอย่างของภาษาเก่าๆ เอาไว้ได้มากกว่าภาษากรุงเทพ ซึ่งจริงๆ แล้วมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็มีอีกปัจจัยสำคัญนะครับ ที่น่าจะส่งผลมากๆ เลยต่อการเปลี่ยนแปลงสำเนียง ก็คือเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์
เหตุการณ์ไหนคะ
การเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2ไงครับ ในปีพศ 2310 นะครับ การสูญเสียผู้คนจำนวนมากทั้งจากการสู้รบล้มตาย แล้วก็การถูกกวาดต้อนไปอังวะเนี่ย มันทำให้ภูมิทัศน์ทางภาษาเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ สำเนียงแบบอยุธยาเดิมๆ ก็น่าจะค่อยๆ เจือจางลงไป และสำเนียงแบบภาคกลางตอนล่าง ที่พัฒนามาเป็นภาษากรุงเทพทุกวันนี้ ก็เริ่มเข้ามามีบทบาทเด่นชัดขึ้นในยุครัตนโกสินทร์แทน ถึงแม้ว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ท่านจะทรงพยายามรื้อฟื้นราชประเพณีต่างๆ ขึ้นมานะครับ แต่การเปลี่ยนแปลงทางสังคม ทางประชากรขนาดใหญ่ มันก็ส่งผลต่อภาษาอย่างเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ ครับ
กระจ่างขึ้นเยอะเลยค่ะ แสดงว่าเสียงหรือสำเนียงเนี่ยเป็นอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปแน่นอน ทีนี้มาถึงเรื่องตัวคำศัพท์ที่ใช้กันบ้างล่ะคะ ในละครเราก็ได้ยินคำแปลกๆ ที่ไม่ค่อยคุ้นหูอยู่เรื่อยๆ เลย มันสะท้อนความจริงได้แค่ไหนคะ
คือในละครอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้าง หรือเลือกใช้คำเพื่อให้มันดูขลัง ให้เข้ากับบรรยากาศพีเรียดนะครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจเขา แต่ว่าหลายๆคำก็มีที่มาที่ไปจากเอกสารโบราณจริง ๆ หรือวรรณคดี หรือการศึกษาทางภาษาศาสตร์จริง ๆ ครับ อย่างก่อนหน้านี้มีคนพูดถึงคำว่าลางที ที่ใช้แทนบางทีใช่ไหมครับ หรือกงนี้แทนตรงนี้ ซึ่งก็พบว่ามีการใช้ในสมัยอยุธยาตอนปลายจริง
ใช่ใช่ค่ะ
ๆ ละครดัง ๆ อย่างพรหมลิขิต หรือบุพเพสันนิวาสเนี่ยเขาก็หยิบคำพวกนี้มาใช้นะครับทำให้คนทั่วไปรู้จักมากขึ้น
ใช่เลยค่ะ แล้วก็เหมือนมีคนรวบรวมคำศัพท์น่าสนใจจากยุคนั้นไว้เยอะเหมือนกันนะคะ ซึ่งพอลองมาดูแล้วมันก็น่าทึ่งมากเลย ให้อินไซต์ที่ 2 กับเราได้เลยว่า ไม่ใช่แค่สำเนียงนะ แต่คลังคำศัพท์ก็ต่างจากปัจจุบันมาก มีคำที่หายไป มีคำที่ความหมายเปลี่ยน แล้วก็สะท้อนวิถีชีวิตยุคนั้นจริง ๆ แทนที่เราจะไล่เป็น list ยาวๆ เราลองหยิบมาคุยกันสัก2-3คำดีไหมคะ ดิฉันว่ามันบอกอะไรได้เยอะเลย
ดีเลยครับครับ ลองยกตัวอย่างมาได้เลยครับ น่าสนใจ
เอาคำง่ายๆก่อนนะคะ อย่างครุที่แปลว่ากะละมัง หรือผ้าผวยที่แปลว่าผ้าห่ม หรือผ้าคลุมไหล่ อันนี้ก็ตรงไปตรงมาดี แต่มีคำที่สะท้อนสังคมอย่างเทือคาเรือน คำนี้เหมือนคำว่าขึ้นคานสมัยนี้เลยใช่ไหมคะ หมายถึงผู้หญิงที่ยังไม่ได้แต่งงานเมื่อถึงวัยอันควรแล้ว
ใช่เลยครับ คำนี้สะท้อนค่านิยมทางสังคมในยุคนั้นได้ชัดเจนมาก หรืออย่างคำว่าโดนเอ็ดที่แปลว่าโดนดุ
อ๋อ ค่ะ
คำว่าเอ็ดนี่ก็น่าสนใจนะ เพราะถึงแม้จะไม่ใช่คำที่ใช้ทั่วไปในภาษากลางปัจจุบัน เป๊ะๆ แต่ผมว่าคนรุ่นเก่าหน่อย หรือในบางท้องถิ่นก็อาจจะยังพอเข้าใจ หรืออาจจะยังใช้อยู่บ้างก็ได้นะ มันแสดงให้เห็นร่องรอยของภาษาเก่าที่ยังหลงเหลืออยู่บ้างอะครับ
จริงด้วยค่ะ แล้วมีคำที่แสดงกิริยาท่าทาง ที่ดิฉันว่าเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากๆเลยอย่าง ม้ากระทือโปรง ใช้เรียกคนที่มีกิริยากระดกกระเดกไม่เรียบร้อย
ครับครับห้า
หรือเงื้องง่าราคาแพง อันนี้ชอบมากเลยค่ะ หมายถึงลังเลไม่กล้าตัดสินใจ
คำพวกนี้แสดงให้เห็นถึงความช่างคิดช่างเปรียบเปรยที่คมคายในภาษาสมัยก่อนจริง ๆ นะครับ แล้วเรื่องการบอกเวลาก็น่าสนใจไม่แพ้กัน
ใช่ค่ะ มีหน่วยเฉพาะด้วยเนอะ อย่าง 5 บาทที่เท่ากับครึ่งชั่วโมง
ครับ หรือการใช้ยามในการนับช่วงเวลากลางคืน 1 ยาม 2 ยาม 3 ยาม
ที่ดิฉันทึ่งที่สุดเลยนะคะ คือคำว่าขี่ม้าที่ใช้แทนการมีประจำเดือน เขาอธิบายว่ามาจากการที่ผู้หญิงสมัยก่อน ใช้กาบมะพร้าวหรือผ้าหนาๆซ้อนกันรองรับ มันเหมือนนั่งบนอานม้าเลยใช้คำนี้แทน โอ้โห มันช่างเป็นคำที่เกิดจากวิถีชีวิตจริง ๆ เลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ ตัวอย่างเหล่านี้จริง ๆ เป็นแค่ส่วนน้อยนะครับ แต่ก็ทำให้เราพอเห็นภาพวิวัฒนาการของคำศัพท์ได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลย บางคำก็เลิกใช้ไปแล้ว บางคำความหมายก็เปลี่ยนไป บางคำก็ยังพอมีร่องรอยให้เห็นอยู่บ้าง การศึกษาคำศัพท์โบราณพวกนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของภาษาอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการเรียนรู้วิถีชีวิต ความคิด ความเชื่อของคนในยุคนั้นด้วยเลย
น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ สรุปคือทั้งสำเนียงและคำศัพท์ ก็มีรายละเอียดที่แตกต่างจากปัจจุบันไม่น้อยเลยทีเดียว แล้วในสมัยอยุธยา คนเขาพูดกันแค่ภาษาไทยรูปแบบนี้ ที่อาจจะโบราณกว่าปัจจุบันอย่างเดียวเลยหรือเปล่าคะ หรือว่ามีภาษาอื่น ๆ ที่มีบทบาทสำคัญอีกไหมคะ
อ๋อ อันนี้เป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจมากครับ และอาจจะเป็น insight ที่ 3 ของเราได้เลยนะ คือสังคมอยุธยาสมัยนั้น ไม่ใช่สังคมภาษาเดียว แต่มีการใช้ภาษาซ้อนกันอยู่ อย่างน้อยๆ ก็มี 2 ภาษาหลักที่มีบทบาทสำคัญมากๆ เรื่องนี้เราได้ข้อมูลสำคัญมาจากบันทึกของซีมงเดลาลูแบร์ครับ ราชทูตฝรั่งเศสที่เข้ามาในอยุธยาสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ราวๆศตวรรษที่ 17 นะครับ
ลาลูแบร์เขาบันทึกไว้ว่ายังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องภาษา
เขาบันทึกไว้นะครับว่า คนสยามในยุคนั้นน่ะใช้ภาษาหลักๆ อยู่สองภาษา คือภาษาไทย ซึ่งก็น่าจะเป็นภาษาไทยโบราณในยุคนั้นแหละครับ ใช้สื่อสารกันทั่วไปในชีวิตประจำวัน กับอีกภาษาหนึ่งก็คือภาษาบาลีครับ
ภาษาบาลี หมายถึงแบบเดียวกับที่พระท่านใช้สวดมนต์หรือที่อยู่ในคัมภีร์ทางพุทธศาสนาใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ภาษาบาลีถือเป็นภาษาของนักปราชญ์เป็นภาษาทางศาสนา แต่คนสยามในยุคนั้นไม่ได้ใช้แค่ในวัดเท่านั้นนะครับ มีการนำคำบาลีและก็สันสกฤตด้วยนะครับ แต่ลาลูแบร์อาจจะเรียกรวมๆไป มาสร้างเป็นคำศัพท์ชั้นสูง คำที่ต้องการความสละสลวย ใช้ในการแต่งโครงฉันกาบกลอน หรือใช้ตั้งเป็นชื่อ เป็นยศถาบรรดาศักดิ์เพื่อแสดงถึงสถานะ แสดงถึงภูมิปัญญาการศึกษาอะไรทำนองนั้นครับ
อ๋อ แสดงว่าถ้าเป็นชนชั้นสูงหรือผู้ที่มีการศึกษาหน่อย ก็อาจจะใช้คำบาลีสันสกฤตปนๆในการพูดคุยกันด้วยหรือเปล่าคะ
อาจจะมีบ้างนะครับ ในบริบทที่เป็นทางการ หรือเพื่อแสดงภูมิความรู้ แต่ลาลูแบร์เขาก็ตั้งข้อสังเกตไว้อย่างน่าสนใจนะครับว่า ภาษาบาลีเนี่ยไม่ใช่ภาษาที่คนทั่วไปใช้สนทนากันในชีวิตประจำวัน
อ้าวเหรอคะ
ครับ เขาถึงกับให้ความเห็นทำนองว่ามันอาจจะเข้าข่ายลักษณะของภาษาตายไปแล้ว ในแง่ที่ว่าไม่ได้เป็นภาษาพูดที่ใช้สื่อสารกันอย่างแพร่หลายในหมู่สามัญชนทั่วไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังคงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด ในฐานะภาษาทางศาสนา วรรณคดี และก็ในทางราชการ
เข้าใจแล้วค่ะ คือมีการแบ่งระดับการใช้ภาษาชัดเจน ภาษาไทยสำหรับชาวบ้านทั่วไป คุยเล่นค้าขาย ส่วนภาษาบาลีหรือรวมสันสกฤตด้วยสำหรับเรื่องสูงๆหน่อย ทางศาสนา วรรณกรรม หรือในราชสำนัก ตรงนี้ทำให้เห็นภาพสังคมที่ซับซ้อนขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วมันก็นำมาสู่ประเด็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงของภาษา ซึ่งจริง ๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องในอดีตเลยใช่ไหมคะ ปัจจุบันภาษามันก็ยังเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเลย
แน่นอนครับ อันนี้คือธรรมชาติของภาษาที่มีชีวิตเลย ภาษาไม่เคยหยุดนิ่งจริง ๆ ครับ ลองดูภาษาไทยที่เราใช้กันทุกวันนี้สิครับ
ค่ะ
ได้รับอิทธิพลจากภาษาต่างประเทศเยอะมาก โดยเฉพาะภาษาอังกฤษนะ มีทั้งคำทับศัพท์ คำแปล หรือแม้แต่โครงสร้างประโยคบางอย่างที่เราก็รับเข้ามาใช้ มีการสร้างคำใหม่ๆ วลีใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา โดยเฉพาะในโลกออนไลน์นี่เห็นชัดเลย
ใช่ใช่ค่ะ
มีการย่อคำอย่าง ชาวเน็ตแชร์อะไรแบบนี้ หรือการใช้คำเดียวแทนความหมายยาวๆ เช่น พูดแค่แล้ว แทนที่จะถามว่าแล้วจะเอายังไงต่ออะไรแบบนั้น ปัจจัยขับเคลื่อนมันก็มีเยอะครับ ทั้งเรื่องเทคโนโลยี สังคม วัฒนธรรม ความต้องการสื่อสารที่มันเร็วขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น
แต่พอมองแบบนี้ก็มีเสียงสะท้อนจากอีกฝั่งเหมือนกันนะคะ คือความกังวลว่า เอ๊ะ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มันเร็วไปหรือเปล่า หรือกำลังทำให้เราสูญเสียความถูกต้อง หรือความสวยงามของภาษาไทยแบบดั้งเดิมไปหรือเปล่าคะ
ครับ เป็นความกังวลที่เข้าใจได้นะครับ แล้วก็เกิดขึ้นในทุกสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงทางภาษาแล้วครับ มันเป็นเหมือนแรงดึงกันระหว่างฝ่ายที่ต้องการอนุรักษ์ รักษารูปแบบเดิมเอาไว้ กับพลังของวิวัฒนาการตามธรรมชาติของภาษาเอง แต่สิ่งสำคัญคือต้องไม่ลืมว่าภาษาไทยที่เราคิดว่าถูกต้อง หรือสวยงามในวันนี้เนี่ย มันก็คือผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลงและวิวัฒนาการมาจากภาษาในอดีต อย่างสมัยอยุธยาหรือสุโขทัยที่เรากำลังคุยกันอยู่นี่แหละครับ
จริงด้วยค่ะ
การเปลี่ยนแปลงมันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติภาษาเลย ถ้าเราเข้าใจกระบวนการ เข้าใจปัจจัยที่ขับเคลื่อนมัน เราก็จะเห็นว่าภาษาเป็นเหมือนกระจกเงาเลยครับ ที่สะท้อนสังคม วัฒนธรรม และก็ประวัติศาสตร์ของผู้คนในแต่ละยุคสมัย การศึกษาภาษาในอดีต หรือแม้แต่การสังเกตการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน ก็เหมือนกับการศึกษาเรื่องราวของผู้คนนั้นๆ เองครับ
ฟังมาทั้งหมดแล้วนะคะ ก็พอจะสรุปภาพรวมได้ว่า ภาษาในสมัยอยุธยานั้น ไม่น่าจะเหมือนกับที่เราได้ยินในละครเป๊ะๆเลยนะคะ มี insight สำคัญสำคัญคือ 1. เรื่องสำเนียงน่าจะต่างออกไป อาจจะมีความเหน่อมากกว่าสำเนียงกรุงเทพปัจจุบัน 2. เรื่องคำศัพท์ก็มีความแตกต่าง ทั้งคำที่เลิกใช้ไปแล้วคำที่ความหมายเปลี่ยนไป แล้วก็สะท้อนวิถีชีวิตในยุคนั้นจริง ๆ 3. มีการใช้ภาษาซ้อนกัน อย่างน้อยก็คือภาษาไทยในชีวิตประจำวัน กับภาษาบาลีสำหรับเรื่องศาสนา วิชาการ หรือสถานะทางสังคม 4. และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ภาษาไม่เคยหยุดนิ่ง มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จากอดีตมาถึงปัจจุบัน แล้วก็จะเปลี่ยนต่อไปอีกในอนาคตด้วย
ถูกต้องเลยครับ เราคงไม่มีทางรู้ได้แน่ชัดแบบ100%หรอกครับ ว่าเสียงพูดจริง ๆ เป็นยังไงเป๊ะๆหรือคนใช้คำไหนในสถานการณ์ไหนทุกประเบียดนิ้วขนาดนั้น แต่การประติดประต่อเรื่องราวจากหลักฐานที่เราพอจะมีทั้งบันทึกของชาวต่างชาติอย่างลาลูแบร์ที่เราคุยกัน การวิเคราะห์ทางภาษาศาสตร์ ร่องรอยในศิลปะการแสดง หรือภาษาถิ่นเที่ยงหลงเหลืออยู่ มันก็ช่วยให้เราเห็นภาพอดีตได้ชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นการสืบค้นที่ผมว่าน่าตื่นเต้นมากๆเลยครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วก่อนจะจบกันไปวันนี้ ดิฉันมีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองคิดกันต่อเล่น ๆ นะคะ เมื่อสักครู่เราพูดถึงลาลูแบร์ที่บอกว่าคนสยามใช้ภาษาหลักๆ คือไทยกับบาลี แต่เราก็รู้กันดีว่ากรุงศรีอยุธยา โดยเฉพาะในยุคสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยเป็นเมืองท่าแล้วก็ศูนย์กลางการค้านานาชาติที่คึกคักมากๆเลย มีคนหลายๆ เชื้อชาติเข้ามาอยู่เต็มไปหมด ทั้งมาลายู เปอร์เซีย ญี่ปุ่น จีน โปรตุเกส ดัตช์ ฝรั่งเศส แล้วก็อีกเยอะแยะเลยนะคะ ลองนึกภาพสังคมที่เต็มไปด้วยภาษาหลากหลายแบบนั้นสิคะ มันน่าสนใจมากๆว่า แล้วการสื่อสารในชีวิตประจำวันจริง ๆ ของผู้คนในตลาดในชุมชนต่างๆ ตอนนั้นมันเป็นยังไงกันแน่ แล้วภาษาอื่น ๆ เหล่านั้นมันมีอิทธิพลต่อภาษาไทยในยุคนั้นบ้างไหมคะ มากน้อยแค่ไหน เรื่องสภาพแวดล้อมทางภาษาที่มันซับซ้อนมากๆ แบบนี้ ดิฉันว่าน่าจะเจาะลึกกันได้อีกเยอะเลยค่ะในโอกาสต่อไป